ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลนะคะ คลิปที่แล้วนี่ก็คือเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็มาพักกันอยู่ที่บ้านชมวิวทะเล เป็นบ้านไม้แบบว่าสีจะอึมครึมนิดนึง นอนที่นอนก็นอนได้ประมาณ เจ็ดแปดคน ฮัลโหล ฮัลโหล Good morning
Good morning.
ก็ค่ะรอบที่แล้วอัดคลิปเสียงมันไม่ค่อยดังเพราะว่าไอไอตัวเคส iPhone ห้า เนี่ย มันมันมีฝาปิด แล้วพอเราพับไปข้างหลังเนี่ย มันก็จะแบบว่า เนี่ยเห็นไหมเป็นกระจก พอพับไปข้างหลังมันก็จะแบบว่าปิดไมค์อะไรเงี้ย ก็เลยจะไม่ค่อยได้ยินเสียง อ่า เมื่อเช้านี้ ตื่นมาก็ตาบวมนิดนึง เพราะว่าน้ำแอร์เนี่ยนอนใต้แอร์พอดี น้ำแอร์หยดใส่ตา ตาบวมเลย ก็แอบไปเล่นน้ำมากับหลานๆ อาบน้ำเสร็จ ก็กะว่า เออ เดี๋ยวนอนเล่นเกมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเจ๊ เจ๊หลาบเจ๊วิ อยากจะไปตลาดน้ำสี่ภาคกัน แล้วดิฉันกำลังอาบน้ำสระผมอยู่ก็เลยไปไม่ทันเขา ต้องนอนแก่วอยู่กับห้องพักที่แบบมืดสลัว น่ากลัว อืม เดินชายทะเลก็ไม่ได้ถ่ายรูปทะเลมาฝากเลย เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปกลัว กลัวเปียก <laughs> กลัวโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่ห้องพัก แล้วก็คิดถึงหญิงอ้อนะคะ คิดถึงหญิงอ้อ คิดถึงหญิงแอนนะคะ มาเที่ยวก็ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงเพื่อนเนาะ คิดถึงแหละ แต่ว่ามันมากันแบบกระทันหันน่ะ ป้าแกบอกว่า เออ อยากห้องที่คอนโดอะไรเงี้ย ไม่มีคนเช่า แล้วก็ เอ่อ ห้องว่างแล้วก็มาเที่ยวกันไหม ทีแรกว่าจะมากันแค่เฉพาะครอบครัว ครอบครัวเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ มาก็เจ๊หลาบก็อยากมาเที่ยวด้วยก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย มาด้วยกันเยอะมาก ประมาณเกือบยี่สิบคน ก็เช่าบ้าน เช่าบ้านพัก หลังหนึ่งหกพันบาท มีทั้งหมดสี่ห้อง เป็นห้องแอร์นะคะ ห้องใหญ่สองห้อง ห้องเล็กสองห้อง เป็นบ้านเรือนไทยอ่ะ แล้วเดี๋ยวพาดูดีกว่า จะได้แบบว่า เออ รู้ว่าเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย ห้องน่ากลัวมากอะ ดูกระจกเหมือนแบบทวีภพอะไรเงี้ย มืด มืดมัว ประตูทางออก เห็นไหม เปิดมาพบแสงสว่าง เนี่ยบรรยากาศเป็นแบบ เป็นบ้านทรงไทยอะไรอย่างเงี้ย นี่เมื่อกี้นี้ห้องใหญ่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประตูห้องเล็ก เปิดเข้าไปก็จะแบบว่า หลานยังนอนกันอยู่ห้องเล็กมาก ก็ จะมีแบบว่า ตรงนี้กันฝนเนาะ ก็เดินไปด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ก็บันไดเดินลงจากห้อง อันนี้ก็จะเป็นอีกตึกหนึ่ง ก็จะมีสองห้องเหมือนกัน ติดติดแอร์ทั้งคู่ จะมีราวตากผ้า ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นแบบว่า เออ โซนรับแขกอะไรอย่างเงี้ย โซนรับแขก โซนรับทานอาหาร นี่ป๊าป๊ากับแม่นั่งอยู่ คุณวิกิจัง
นี่คือ control
น้องเบียร์สวัสดีครับ
control
ป๊าป๊า สวัสดี Socialcam ก่อน
สวัสดีจ้า สวัสดียาม
ใครเหรอ control control โฆษณาอาหารเสริม
คุณแม่นอนสบายไหมคะ คุณแม่แต่งตัวเข้ากับเรือนไทยมาก ทั้งชุดเลย
control นะแต่ มันไอ้นี่นะ
อันนี้เห็นขาขาวๆนี่คิดว่าเป็นนางงามที่ไหนนะคะเธอ
ไม่ได้ใส่กางเกงใน
จักรแลดำปี
สวัส สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam
แม่งลูกมันยังรับไม่ได้เลยอะ เนาะก็ตรงนี้มันเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะ วิวชมวิวทะเล มองไปไกลๆน่าจะเห็นหัวเรือบานาน่าโบ๊ทแล้วก็ทะเลนะคะ มันจะอยู่ริมถนนเลยอยู่ที่ซอย จอมเทียน โอ้ย อยู่ที่จอมเทียนสิบสองนะคะ
คงไม่ใช่อ่ะ
ตาบวมมาก
ของใครอะแม่ ของพ่อมึง
โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวก็ ลากันไปก่อนคลิปนี้แล้วกันสวัสดีค่ะ
อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย